สวัสดีค่ะทุกคน ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาใช้ Docker ในการจำลองฐานข้อมูลบนเครื่องตัวเองง่ายๆสำหรับมือใหม่กัน ทำไมต้องลงฐานข้อมูลบน Docker สมมติว่าเราต้องการพัฒนาโปรเจกต์หลายตัว และโปรเจกต์แต่ละตัวอาจจะใช้ฐานข้อมูลไม่เหมือนกันก็ได้ อย่างในรูปนี้นะคะ เรามีโปรเจกต์อยู่ 2 ตัว ก็คือ Django กับตัว Laravel 2 โปรเจกต์นี้อาจจะใช้ MySQL ร่วมกันได้ ก็ดูไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ แต่ถ้าโปรเจกต์ต่อไปของเราจำเป็นต้องใช้ PostgreSQL หรืออีกโปรเจกต์หนึ่งเราอาจจะใช้ MongoDB ก็ได้ หมายความว่าเราต้องติดตั้งฐานข้อมูลพวกนี้ลงในเครื่องตัวเองถูกไหมคะ ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ย เครื่องของเราก็จะมีฐานข้อมูลหลายตัวเลย แล้วมันก็เยอะและรกมากๆ หนักเครื่องตัวเองด้วย เวลาติดตั้งใหม่เนี่ยมันก็ดูยุ่งยากนะ เพราะว่ามันต้องมีตั้งค่าอะไรอีกเยอะเลย แล้วก็อาจจะมีปัญหาเวอร์ชันฐานข้อมูลไม่ตรงกับโปรเจกต์ที่เราทำด้วย ยิ่งถ้าเกิดใครทำงานเป็นทีมแล้วอยากจะ test ระบบ แต่ไม่อยากไปยุ่งกับตัว Database Server จริงๆ เพราะว่ากลัวจะทำระบบพัง เราก็เอา Docker เข้ามาช่วยได้ค่ะ Docker คืออะไร แล้วมันช่วยเรายังไง Docker คือเครื่องมือจำลองสภาพแวดล้อมของระบบ ทำให้เราพัฒนาและใช้งานซอฟต์แวร์ได้ง่ายขึ้น เราสามารถติดตั้งฐานข้อมูลผ่าน Docker ได้ โดยฐานข้อมูลจะถูกรันอยู่ในกล่องเล็กๆ ที่เรียกว่าคอนเทนเนอร์ เจ้าคอนเทนเนอร์นี้มันจะทำงานแยกออกจากระบบหลักของเรา ซึ่งหมายความว่าเราไม่ต้องติดตั้งฐานข้อมูลลงบนเครื่องจริงๆของเราเลย ข้อดีอย่างที่สำคัญมากเลยก็คือ ความยืดหยุ่น เราสามารถรันฐานข้อมูลหลายตัว หลายเวอร์ชันในเครื่องเดียวกันได้ โดยไม่มีปัญหาอะไรเลย จะติดตั้งฐานข้อมูลอะไรเวอร์ชันไหนก็ได้ เพราะฐานข้อมูลแต่ละตัวมันจะอยู่ในคอนเทนเนอร์ของตัวเอง ทำให้ไม่ชนกันนั่นเองค่ะ พอใช้งานเสร็จเราจะเปลี่ยนฐานข้อมูลเปลี่ยนเวอร์ชันเราก็แค่ลบคอนเทนเนอร์ตัวเดิม แล้วก็สร้างคอนเทนเนอร์ตัวใหม่ แค่นี้ค่ะทุกคนมันง่ายและสะดวกมาก ซึ่ง Docker เนี่ยมันเหมาะกับการทดสอบและการพัฒนาบนเครื่องตัวเองนะ เราสามารถเอามันมาทดลองกับตัวโปรเจกต์ของเราได้ จริงๆแล้วประโยชน์ของตัว Docker เนี่ยมีหลายด้านมากๆ ในส่วนของการทำ Production หรือว่าการ Deploy ก็ถ้าใครอยากรู้เรื่อง Docker ลึกกว่านี้เนาะ เราสามารถไปเรียนรู้ได้ตามช่องอื่นๆนะคะ มีช่องดีๆสอนเพียบเลย เรารู้ประโยชน์ของ Docker ไปแล้ว เรามาเริ่มทดลองใช้กันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องติดตั้ง Docker ในเครื่องของเราก่อนนะคะ ใครที่ยังไม่มีสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งฟรีได้ที่เว็บ docker.com ก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะ หลังจากที่เข้ามาในเว็บแล้วนะคะ ให้ทุกคนกดคำว่าดาวน์โหลด Docker Desktop ซึ่งตรงนี้นะคะมันจะรองรับทั้ง Mac Windows แล้วก็ Linux สำหรับคนที่ใช้ Windows นะคะ ให้เลือกโหลดเป็น AMD 64 ตัวนี้ ก็ให้ทุกคนโหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็ให้เปิดตัว Docker Desktop ขึ้นมา หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ให้ทุกคนเข้ามาที่ Docker Hub จะเป็นพื้นที่เก็บไฟล์ของโปรแกรมต่างๆ เป็นแหล่งรวม Docker Image ให้เราสามารถเรียกใช้ได้ค่ะ ทีนี้ก็ให้ทุกคนมาพิมพ์ค้นหาตัว Database ที่ทุกคนต้องการใช้ได้เลย อย่างของเรานะคะ เราจะทดลองใช้เป็น MySQL เราก็กดเลือก MySQL Image ตัวนี้ไป เข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างเลย มาในส่วนของ how to use this image ตรงนี้นะคะเราสามารถใช้คำสั่ง docker run ได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปใช้กันเนี่ย เรามาดูกันก่อนว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันคืออะไรบ้าง มาดูที่ส่วนแรกก็จะเป็น docker run อันนี้เป็นคำสั่งที่สั่งให้ run container ตัวใหม่ ต่อมาก็จะเป็น dash dash name อันนี้ก็จะเป็นการตั้งชื่อคอนเทนเนอร์ของเรานะคะ ตรง test MySQL เนี่ยก็ให้ทุกคนใส่เป็นชื่อคอนเทนเนอร์ของตัวเองไปนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น dash e ตรงนี้เป็นการกำหนด environment variable ก็คือการตั้งค่าตัวแปรที่ MySQL container ต้องใช้ อย่างนี้ที่นี้ก็จะเป็นการตั้งค่าตัวแปรที่ชื่อว่า MySQL root password ก็คือการตั้งรหัสผ่านของ root MySQL ซึ่งตัวแปรนี้นะคะต้องตั้งทุกครั้งนะคะ มันเหมือนว่าเขาบังคับให้เราตั้งเนาะ ตรง password ของเราก็ใส่เป็นอะไรก็ได้นะคะ ต่อไปในคำสั่งนี้นะคะ เราก็จะทำการกำหนดพอร์ตไปด้วย ก็ให้ทุกคนพิมพ์ dash p แล้วก็ตามด้วยพอร์ตแบบนี้ค่ะ การพิมพ์แบบนี้เนี่ยมันก็คือการ map พอร์ตของเครื่องเราฝั่งซ้ายตรงนี้ เชื่อมไปยังพอร์ต 3306 ในคอนเทนเนอร์ฝั่งขวา ซึ่งพอร์ต 3306 เป็นพอร์ตเริ่มต้นของ MySQL นะคะ แล้วการที่เราใส่พอร์ตนะคะ ก็เพื่อให้โปรแกรมภายนอกเนี่ยสามารถเชื่อมต่อฐานข้อมูลได้ด้วย ต่อไปนะคะก็จะเป็น dash d อันนี้ก็คือการให้ตัว Docker เนี่ยรันแบบเบื้องหลังนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็น MySQL tag ก็คือการเลือกเวอร์ชัน image ของ MySQL ซึ่งถ้าใครไม่รู้ว่ามีเวอร์ชันไหนบ้าง ก็สามารถมาดูแท็กได้ตรงนี้เลยค่ะ ในที่นี้เราจะเอาเป็นเวอร์ชัน 8.4 ละกัน โอเคค่ะ ทีนี้ก็ให้ทุกคนก๊อปคำสั่งนี้มานะคะ แล้วก็เปิด Terminal หรือว่าตัว Command Prompt ขึ้นมา วางคำสั่งนี้ลงไป ถ้าในเครื่องของเรายังไม่มี Image เนี่ย ตัว Docker มันก็จะทำการดาวน์โหลดตัว Image MySQL มาในเครื่องเรา แล้วก็รันคอนเทนเนอร์ใหม่ขึ้นมานั่นเอง ถ้าขึ้นแบบนี้เนี่ยแปลว่าเสร็จแล้วนะคะ ก็ทุกคนพิมพ์ docker ps เพื่อดูว่าตัวคอนเทนเนอร์ไหนเนี่ยกำลังทำงานอยู่บ้าง หรือจะมาดูที่ Docker desktop ก็ได้นะคะ เราจะเห็นว่ามีคอนเทนเนอร์ MySQL กำลังรันอยู่ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆ วิธีแรกนะคะ ถ้าทุกคนอยากตั้งค่ามากกว่านี้ เราก็จะเขียนได้แบบนี้ค่ะ ก็จะมีการกำหนดตัว environment variable เพิ่ม แล้วก็สร้างตัว volume มาช่วยในการเก็บข้อมูล แต่อย่างที่ทุกคนเห็นคำสั่งเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากจัดการให้ง่ายขึ้นนะคะ ก็มีอีกวิธีหนึ่ง เราสามารถใช้ตัว Docker Compose ได้ ซึ่งตัว Docker Compose เนี่ยเป็นตัวช่วยให้เราสามารถกำหนดคอนเทนเนอร์หลายตัวพร้อมกันได้ เราสามารถตั้งค่าอะไรต่างๆ ของคอนเทนเนอร์แต่ละตัวไว้ในไฟล์เดียวกันได้ เดี๋ยวเรามาลองทำกันนะคะ ก็ให้ทุกคนสร้างไฟล์ docker compose.yml ไว้ในโฟลเดอร์โปรเจกต์ของตัวเองได้เลย ภายในไฟล์นะคะ เราก็จะเขียนแบบนี้ ทุกคนสามารถให้ AI ช่วยเขียนได้นะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูแต่ละส่วนดีกว่าว่ามันคืออะไรกันบ้าง ในไฟล์นี้นะคะ เราจะมีการกำหนด services ก็คือรายการคอนเทนเนอร์ที่เราจะรันมันนั่นเอง ซึ่งข้างในก็จะเป็น service ย่อยๆ เช่นตัวฐานข้อมูลตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์อะไรพวกนี้เนาะ ซึ่งในที่นี้นะคะ เราตั้งชื่อ service ว่า db db ในที่นี้ก็คือเป็น service ฐานข้อมูลนั่นเอง แล้วเราก็ใช้ image MySQL เป็นเวอร์ชันล่าสุด ต่อมานะคะตรง restart always ตรงนี้นะคะเป็นการกำหนดให้ตัวคอนเทนเนอร์เริ่มใหม่อัตโนมัติ ถ้ามันหยุดทำงาน ต่อมาก็จะเป็น container name เป็นการตั้งชื่อคอนเทนเนอร์ค่ะ และในส่วนของ environment ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าต่างๆได้ ในที่นี้เราก็จะเพิ่ม MySQL database ไป เป็นตัวแปรที่ระบุชื่อของ database ที่เราจะสร้างขึ้นมาตอนที่เราสร้างคอนเทนเนอร์ค่ะ เราก็ตั้งชื่อไปว่า db_local จริงๆก็มีการตั้งค่าอื่นๆอีกนะ เราสามารถมาดูได้ตรง environment variables ก็จะมีการตั้ง user การตั้ง password แต่ของเราก็จะเอาเป็นประมาณนี้ละกันค่ะ แล้วในส่วนของ port เราจะใช้ port 3306 เหมือนเดิมค่ะ มาถึงตรง volume volume เนี่ยคือการเก็บข้อมูลถาวร ซึ่งมันจะแยกออกจากตัวคอนเทนเนอร์ การสร้าง volume เนี่ยมันจะช่วยให้ตัวข้อมูลของเราไม่หายตอนที่เราลบคอนเทนเนอร์นั่นเอง แล้ววิธีการเขียน volume ก็จะมีอยู่ 2 แบบหลักๆ อย่างในตัวอย่างนี้เราจะเอาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า MySQL Data ที่อยู่ในเครื่องเรา มาใช้เก็บข้อมูล MySQL ที่อยู่ในคอนเทนเนอร์ การที่เรากำหนดจุด slash แบบนี้ หมายถึงโฟลเดอร์ MySQL Data ใน path ปัจจุบันที่เราอยู่ตอนนี้ แต่ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า MySQL Data ใช่ไหม พอเรารันคำสั่ง docker compose เนี่ยมันก็จะสร้างโฟลเดอร์นี้ให้เรา แล้วข้อมูลของเราเนี่ยก็จะถูกเก็บไว้ในเครื่องเราอยู่ในโฟลเดอร์นี้ อันนี้ก็จะเป็นการกำหนด volume แบบที่ 1 แบบที่ 2 ก็จะเขียนได้แบบนี้ค่ะ อันนี้คือการสร้าง volume ที่ชื่อว่า MySQL Data แล้วให้ตัว Docker จัดการให้ ตัว Docker เนี่ยมันจะทำการเก็บข้อมูลของ MySQL ไว้ในระบบของมันเอง ไม่ได้อยู่ที่เครื่องเราแล้ว ตรงนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะคะว่าจะเขียนแบบไหน เราจะเขียนแบบวิธีที่ 2 ละกัน โอเคค่ะ หลังจากที่เราสร้างไฟล์นี้เสร็จแล้วก็ให้ทุกคนเปิด Terminal แล้วก็พิมพ์คำสั่ง docker compose up -d แล้วเราก็รอมันสร้างคอนเทนเนอร์เหมือนเดิมค่ะ แค่นี้ค่ะทุกคนเราก็จะมี MySQL พร้อมใช้งานบนเครื่องแล้ว แล้วเราก็สามารถแชร์ไฟล์ docker compose นี้ให้เพื่อนได้นะคะ ให้เพื่อนไปรันไฟล์นี้ก็จะได้ระบบเหมือนกันค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะลองเชื่อมต่อ MySQL กัน ในที่นี้เราจะใช้เป็นโปรแกรม DBeaver เป็นโปรแกรมจัดการฐานข้อมูลอีกตัวที่เราใช้อยู่นะคะ รู้สึกว่ามันโอเค แล้วก็ที่สำคัญมันฟรีด้วย เราก็สร้างตัว connection ใหม่นะคะ ให้เลือกเป็น MySQL หรือว่าเป็นตัว database ที่ทุกคนใช้ก็ได้ กด next ตรงตั้งค่านะคะ เราก็ตั้งตามไฟล์ docker compose เราเลย อย่างเช่นตัว database เนาะ เราก็ตั้งไป db local ตัว port ก็จะเป็น 3306 username เป็น root นะคะ ถ้าไม่ได้กำหนด username เนี่ยก็จะเป็น root เนาะ ตัว password ก็จะเป็นตัว root password อันนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้าใครขึ้นแบบนี้นะคะ แสดงว่าตัว DBeaver เนี่ยพยายามเชื่อมต่อกับตัว MySQL ใน Docker ของเรา แต่ว่ามันยังไม่ได้อนุญาตให้ดึง Public Key ไปยืนยันตัวตน ทีนี้วิธีแก้ก็คือให้ทุกคนมาที่ตัว driver property มี 2 จุดที่ต้องแก้นะคะ จุดแรกก็จะเป็น public key retrieval ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น true อีกจุดหนึ่งก็คือ use SSL นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น false ทีนี้กลับมา test connection ใหม่ เรียบร้อยค่ะ เราสามารถเชื่อมต่อได้ปกติ ทีนี้กด finish ได้เลย เราก็จะได้ตัว database มาใช้บนเครื่องแล้วนะคะ เราก็สามารถเข้าไปจัดการกับตัวฐานข้อมูลที่เราสร้างไว้ได้นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีตัว table เลย ก็ประมาณนี้นะคะ ตรงฐานข้อมูลเนี่ยทุกคนก็สามารถเปลี่ยนเป็นฐานข้อมูลที่ตัวเองใช้ได้เลย แล้วก็ตั้งค่าเองได้เลยนะคะ หรือถ้าใครอยากใช้ตัว PHP MyAdmin เนี่ย ก็สามารถเพิ่ม service ใหม่ในตัวไฟล์ Docker Compose ได้ เขียนตามนี้เลยก็ได้ค่ะ สิ่งที่เพิ่มมานะคะก็จะเป็น PMA host ตัวนี้ บรรทัดนี้เป็นบรรทัดที่บอกว่าให้ PHP MyAdmin เชื่อมต่อกับ service ที่ชื่อ DB ก็คือ service DB ตัวนี้นะคะ และสิ่งที่เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือ depends on ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่บอกให้ PHP MyAdmin รอตัว MySQL พร้อมก่อนแล้วค่อยรัน ก็คือรอ Service DB พร้อมก่อนแล้วค่อยรัน PHP MyAdmin นั่นเอง แล้วทุกคนก็สามารถรัน docker compose up -d เหมือนเดิมได้เลย พอรันเสร็จแล้วปุ๊บก็เข้าไปที่ตัวเว็บ localhost ของเรานะคะ แล้วก็ใส่พอร์ต 8080 ตัวนี้เพื่อเข้า PHP MyAdmin ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ ถ้าข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า